สวัสดีค่ะ Naiiinfinityค่ะ ช่วงนี้ใกล้จะถึงฤดูกาลเก็บผักป่าต่างประเทศแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะอะไรเพราะว่า พอช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศสวีเดนหรือว่าในส่วนของยุโรปเนี่ยคือก็จะมีผักป่านะผักป่านะผักป่าที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นฤดูกาลที่สาวๆนะสาวๆหลายคนรอคอยเพื่อนๆค่ะรอคอยในการเก็บผักป่านะผักป่าเนี่ยพูดง่ายๆนะปีหนึ่งมันมี1ครั้งนะเพื่อนๆค่ะปีหนึ่งมันมี1ครั้งนะฤดูเก็บผักป่านะ ผักป่าแต่ว่าไนท์ก็คิดว่านะไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนที่ นึกจะเก็บก็เก็บได้เลยเพื่อนๆค่ะมันต้องมีการศึกษาดูก่อนครับเพื่อนๆค่ะว่าผักชนิดไหนมันสามารถกินได้หรือกินไม่ได้เพื่อนๆค่ะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเนี่ยสาวๆเนี่ยจะไปเก็บผักมากินผักข้างทางมากินเลยไม่ใช่นะครับเพื่อนๆค่ะทุกคนเนี่ยจะต้องศึกษาดูก่อนนะครับเพื่อนๆค่ะเพราะว่าผักป่าเนี่ยบางชนิดเนี่ยมันมีผักที่ เขาเรียกอะไรล่ะมัน คล้ายๆกันแต่บางอันเนี่ยกินได้บางอันเนี่ยกินไม่ได้เพื่อนๆค่ะดังนั้นเนี่ยควรศึกษาดูให้ดีๆก่อนเก็บก่อนกินนะเพื่อนๆค่ะผักที่ไนท์นิยมหรือว่าสาวๆหลายๆคนนิยมเก็บนะมีอะไรบ้างก็มีที่ไนท์ได้ยินนะก็ที่ไนท์เก็บด้วยนะก็มีผักกรูดนะครับผักกรูดฝรั่งผักบุ้งฝรั่งสะเดาฝรั่งผักติ้วฝรั่งนะคะที่ตามที่ไนท์ได้ยินนะแล้วก็มีผักกุ่มฝรั่งค่ะเพื่อนๆค่ะ มันก็มีที่ไนท์ได้เก็บแล้วก็ที่ไนท์จำได้นะก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆค่ะผักกรูดเนี่ยเป็นที่นิยมนะเพราะว่ามันอร่อยนะมันก็เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่กินได้นะและที่สำคัญเนี่ยมันมีชนิดที่กินไม่ได้มันมีพิษสะสมด้วยเพื่อนๆค่ะก่อนเก็บก็ต้องศึกษาดูก่อนนะคะส่วนสะเดาฝรั่งเนี่ยส่วนมากแล้วก็มันก็จะขมคล้ายๆกับ สะเดานะสะเดาไทยนะสะเดาไทยเดี๋ยวไนท์ก็จะเก็บภาพบรรยากาศเวลามันมีมาให้เพื่อนๆได้ชมนะแล้วก็ผักติ้วฝรั่งผักติ้วฝรั่งเนี่ยคือถ้าเป็นที่ไทยคือไนท์ก็ไม่รู้จักนะคือแต่ถ้าเป็นที่นี่คือมันรสชาติออกจากเปรี้ยวๆครับเพื่อนๆครับเปรี้ยวๆนะผักติ้วฝรั่ง แล้วก็ถ้าเป็นผักกลุ่ม ผักกลุ่มหรือว่าผักกลุ่มฝรั่งนี่อะไรเนี่ยสักอย่างนี่แหละก็คือมันเป็นต้นเลินนะหรือว่าต้นเมลเบิร์นนั่นเองนะคือดอกมันเอามาเก็บกินนะเอามาทำไข่เจียวอร่อยครับเพื่อนๆค่ะและมีอะไรอีกล่ะครับเพื่อนๆค่ะมีผักบุ้งฝรั่งนะผักบุ้งชื่อมันชื่อผักบุ้งแต่มันคล้ายๆผักบุ้งแต่รสชาติมันไม่ใช่ผักบุ้งพูดง่ายๆแต่มันมีรสชาติเปรี้ยวๆนะแต่ไหนก็ผักบุ้งฝรั่งเนี่ยคือไหนก็จะไม่ค่อยชอบนะแต่ชอบเก็บนะคือมันตอนเก็บเนี่ยมันมากตอนเก็บมันมากแต่ว่าตอนมาทำเนี่ยมันเละง่ายไงมันเละง่ายแล้วรสชาติมันก็แปลกๆไหนก็ไม่ค่อยชอบนะแต่ชอบเก็บเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนายจะใกล้จะฤดูเก็บผักป่าแล้วก็จะสาวขาเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศนู่นนี่นั่นสนุกสนานมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเพื่อนๆค่ะรอชมนะครับเพื่อนๆค่ะ